ดราม่าใหญ่ต่อเนื่องพวงหรีดสีม่วงเป็นเหตุ นั่นคือความบังเอิญหรือว่าตั้งใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่กดข้ามโฆษณาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งสองงานที่ต่างกันสุดขั้วจะได้จบลงไปแล้ว แต่ดราม่ายังไม่จบนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เอฟ ซี ใครก็ เอฟ ซี มันนะคะ แต่ทีนี้คืออ่ามันหลีกหนีไม่ได้หรอกค่ะ ที่จะให้เกิดเป็นประเด็นดราม่า เพราะว่า ทั้งสองฝั่งก็เป็น มีประเด็นกันอยู่แล้ว เป็นโจทย์จันกันอยู่แล้ว พอเวลามันเกิดเรื่องแบบเนี้ย คนในโซเชียลก็ถามหาความเหมาะสม ทีเนี้ย เอฟ ซี ของทางด้านฝั่งของหมอลำสาวก็ออกมาในเชิง พวงหรีดเขาจะทำสีอะไรกันก็ได้ แล้วทำไมสีม่วงก็ไม่เห็นจะห้ามเลย ก็ถูกค่ะ จริงๆแล้วอ่ะพวงหรีดทำสีอะไรก็ได้ถูกต้อง จะทำสีสีแดงสีเหลืองสีอะไรพวกเนี้ยสีม่วง ทำได้หมดเลยค่ะ แต่อย่าลืมว่า อย่างที่บอกทั้งสองฝั่งมีประเด็นกันอยู่แล้ว ทีเนี้ย พวงหรีดมันคืองานของการไว้อาลัย วันเกิดคืองานของความสุขการแสดงความยินดี และมันเป็นในเวลาที่ใกล้เคียงกัน ถึงแม้ว่าทางด้านฝั่งของหมอลำสาว เอฟ ซี จะบอกว่า เขาส่งไปตั้งแต่วันที่แปดอ่ะ แต่งานวันเกิดเขาจัดวันที่เก้าก็ถูกค่ะ มันไม่ใช่จัดอ่าไม่ได้ส่งไปในวันในวันที่เขาจัดงานเลย แต่มันคือในวันที่ใกล้เคียงกันในช่วงที่เขาจัดงานเนี่ย ถูกไหมคะ พอเวลาทำขึ้นแล้วอ่ะ โซเชียลก็ก็แปลกใจก็ก็เอะอะทำไมจะต้อง จัดทำพวงหรีดสีม่วงให้ตรงกับในช่วงที่ผู้ใหญ่บ้านเขาจัดงานวันเกิดซึ่งเป็นธีมสีม่วง พวงหรีดมันสีอื่นมันมีตั้งเยอะแยะ และอีกอย่างหนึ่งคือการจัดในการสีม่วงอย่างเงี้ย มันคือการ request ที่เราอยากได้แบบสีอย่างนี้เลย โดยปกติทั่วไปร้านทำพวงหรีดร้านจัดดอกไม้ ถ้าเกิดว่าคนที่สั่งอ่ะเขาไม่ได้ request ว่าฉันอยากได้สีม่วง พอเขารู้ว่าจะนำไป งานศพ การแสดงความไว้อาลัย เจ้าของร้านจะจัดทำสีสุภาพ เป็นสีไว้อาลัยก็คือจะออกแนวสีขาว เน้นขาวดำ แล้วรอบๆส่วนมากจะเน้นแบบใบไม้สีเขียว ซึ่งมองรวมๆแล้วอ่ะสีสันอื่นๆจะจะไม่เน้นมาก ก็จะมีค่ะ บางคนก็จะมีดอกไม้สีอื่นปนอยู่บ้าง แต่ภาพรวมที่มองก็จะเป็นสีที่สุภาพก็คือเน้นสีขาว สีเขียว สีดำอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าการที่สั่งมาสีม่วงแบบนี้เลยอ่ะ ส่วนใหญ่มันคือการที่เราระบุร้านทำร้านดอกไม้นะคะให้เขาจัดแบบนี้มาเพราะถ้าเกิดว่า ร้านดอกไม้จัดทำสีสันที่แบบนี้มาเลยมันเสี่ยงต่อการที่ลูกค้าจะไม่รับสินค้าและอย่าลืมว่ามันเป็นดอกไม้สดพอไม่รับสินค้าคือมันเสียไปแล้วและทำสีแบบเนี้ยมันไม่ได้ขายออกกันได้ง่ายๆถูกไหมคะเพราะว่าหลายๆคนก็จะนึกถึง มารยาทของงาน ถ้าอย่างอย่างอย่างประเทศอ่าอย่างเกาหลีที่เราเห็นน่ะอย่างพวงหรีดเราเรียกพวงหรีดบ้านเราแต่เขาไปไปบางทีแสดงความยินดีบ้างอะไรแบบนี้แต่บ้านเราพวงหรีดคือไปงานศพถูกไหม ถ้าเกิดว่าอ่าอย่าง เจ้าของร้านจัดไว้แบบเนี้ยแบบสีสันอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะขายออกได้ทีหลังอ่ะคือคนจะจะคิดถึงแบบเอ่อเราไปผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวคนจะมองเราถือสีสันไปแบบนี้เหมือนกับแบบว่าเออเรา เอ่อไม่ให้เกียรติงานไม่ให้เกียรติคนที่เขาเสียไปแล้วเพราะว่ายิ่งเป็นผู้ใหญ่มากเท่าไหร่แล้วเราไม่คำนึงถึงมารยาทของงานอ่ะคือคนก็จะมองได้ไงว่าเฮ้ยเราทำไมไม่มีมารยาทเลยวันที่เขานั่งร้องไห้น้ำตาไหลพรากกันอยู่แต่เรา เนี่ยค่ะนะคะเอาแบบสีสันแบบนี้ไปซึ่งมันเป็นมันเป็นสีที่สดใสไงแต่ทีนี้มันก็สามารถที่จะทำได้ค่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ที่มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่ามันมามันมาอยู่ในช่วงของการจัดงานวันเกิดอืมซึ่งมันเป็นธีมสีม่วงอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือ ต่อให้มันจะเป็นประเด็นดราม่ากันเนาะในมุมมองนะคะเป็นประเด็นดราม่ากันในตอนนี้ทั้งสองฝั่งดราม่ากันอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยอ่ะเออโซเชียลก็ถามหาถึงความเหมาะสมแล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่าลืมว่างานวันเกิดก็เป็นงานเอ่อวันเกิดพ่อของลูกถูกไหมซึ่งเขาจัดงานประกาศไปหลายวันแล้วว่ามันเป็นธีมสีม่วง อืมมันเป็นงานแสดงความยินดี ทีนี้นะคะคือ เอฟ ซี ของทางด้านฝั่งผู้ใหญ่บ้านเขาก็เขาก็แค่สงสัยแค่นั้นเองว่าเออทำไม มันเป็นความบังเอิญหรือว่าตั้งใจที่จะให้ชนกันเพราะว่างานสองงานเนี่ยมันเป็นงานที่ต่างกันสุดขั้วงานหนึ่งคืองานสูญเสียอีกงานหนึ่งคือเป็นงานของความสุขอ่ะและอีกอย่างงานอ่างานของความสุขคืองานวันเกิดอ่ะก็เป็นงานคนที่เคยดีต่อกันคนที่เคยรักกันและที่สำคัญ มันเป็นงานพ่อของลูกไงเออ นี่แหละค่ะคนที่เขารักผู้ใหญ่บ้านก็ธรรมดาค่ะที่เขาจะเขาจะเอ่อตั้งคำถามเกิดขึ้นและมันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าทางด้านฝั่งของหมอลำจะออกมาตอบโต้ต่างๆนานาแต่ทีเนี้ยถ้าเรามองกลางๆเอาแบบใจกลางๆมาวางดูนะคะ เอฟ ซี ของทางด้านฝั่งหมอลำสาวเนาะเอาแบบใจเป็นกลางมาวางดูสลับกัน กลับกันเลยสมมติว่า งานอะ แล้วมันเป็นงานที่อ่าคนที่พวกคุณคนที่พวกคุณรักหรือเชียร์ แล้วจัดงานวันเกิด แล้วทีนี้ทางด้านฝั่งของผู้ใหญ่บ้านอ่ะอืมเขา ทำ พวงหรีดเนี่ยเอาไปแสดงความเสียใจของงานคนรู้จักและ ทำธีมสีพวงหรีดให้ตรงกับสีที่ทางด้านฝั่งของหมอลำสาวชอบหรือเป็นธีมงานน่ะเป็นธีมงานสมมติว่าหมอลำสาวสั่งเป็นธีมงานสีชมพูอ่ะแล้วทางด้านฝั่งของผู้ใหญ่บ้านสั่งสั่งทำพวงหรีดสีชมพูเน้นแบบนี้เลยนะคะเปลี่ยนกันจากสีม่วงเป็นสีชมพูแล้วธีมงานของหมอลำสาวเป็นสีชมพู พวกคุณจะคิดยังไงอันนี้คือมันเป็นคำถาม ทั่วไปเป็น standard เลยค่ะว่ากลับกันอมองมุมมองที่กลับกันกระจกที่มองให้มันกลับกันบ้างณตอนนี้ หลายๆคนอย่าง เอฟ ซี ของหมอลำสาวอาจจะแบบทำไมอ่ะพวงหรีดมันสีอะไรก็ได้และก็ส่งไปก่อนงานวันเกิดด้วยอ่ะเออทำไมจะต้องโยงก็นี่แหละค่ะไม่โยงก็ได้แต่กลับกันลองมองมุมกลับกันถ้า งานของหมอลำสาวเป็นงานของความยินดีงานวันเกิดแล้วทางด้านฝั่งของผู้ใหญ่บ้าน เขา นำพวงหรีดไปมอบให้กับคนรู้จักของเขาที่สูญเสีย ญาติของเขาโดยพวงหรีดเน้นแบบสีม่วงเลยสีอื่นแบบนิดเดียวเลย พวกคุณที่เป็น เอฟ ซี ของหมอลำสาวพวกคุณจะคิดยังไงถ้าพวกคุณวางใจเป็นกลางและพวกคุณรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันตั้งใจจงใจ ให้มันเกิดประเด็น ทำพวงหรีดมาให้ตรงกับธีมงานวันเกิด ทางด้านฝั่งของผู้ใหญ่บ้าน เอฟ ซี ของเขาก็คิดแบบนั้นนั่นแหละค่ะ นะคะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ